ครับก็กราบเรียนพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับที่และประชาชนผู้สนใจเกี่ยวกับ มันสำปะหลังนะครับวันนี้เรามีงานยิ่งใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับเป็นงาน Thailand Tapioca Expo 2024 นะครับที่เราจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับที่อาคารสุรพัฒน์2นะครับเราจะมีงาน Thailand Tapioca Expo 2024 งานนี้เราจัดกันวันที่ 12 มกราคมถึงวันที่ 16 มกราคม 2567 ภายในงานนะครับเราก็จะมีเรื่องนิทรรศการในการให้ความรู้พี่น้องเกษตรกรนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของการนวัตกรรมเครื่องจักรกลการผลิตมีการออกร้านค้าของ หน่วยงานต่างๆนะครับที่มาร่วมการจัดนิทรรศการแล้วในงานนะครับ Highlight ของเรานะครับเราก็จะมีเรื่องของพันธุ์มันสำปะหลังนะครับเรื่องของการเพิ่มผลผลิตให้พี่น้องเกษตรกรนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับเราจะเพิ่มผลผลิตการทำต้นพันธุ์ให้ได้ผลผลิตเยอะๆแล้วก็มีเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินนะครับทำอย่างไรให้ได้ผลผลิตเยอะๆนะครับแล้วก็มีเรื่องของ โรค ต่างๆของมันสำปะหลังนะครับปัจจุบันเราจะพบเห็นนะครับว่าเรามีเรื่องของ โรคระบาดเกี่ยวกับไวรัสใบด่างมันสำปะหลังค่อนข้างทั่วทุกพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรจะได้มาดูมารับชมนะครับว่าเราจะทำอย่างไรนะครับที่เราจะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องของโรคใบด่างมันสำปะหลังได้เท่านั้นไม่พอนะครับก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไรแดงเพี้ยแป้งนะครับที่ พี่น้องเกษตรกรเราจะพบเห็นปัญหาพวกนี้อยู่ในไร่นาอยู่กันเป็นประจำนะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับมาดูแล้วในงานเรานะครับเราก็มีเรื่องของพันธุ์ต้านทาน ไวรัสใบด่างมันสำปะหลังด้วยนะครับเป็นที่แรกที่เราจะเอามาให้พี่น้องเกษตรกรได้ชมกันแล้วก็ได้เห็นกันนะครับว่าอนาคตของพี่น้องเกษตรกร ทางออกทางรอดของอุตสาหกรรมมันสำปะหลังของเราก็คือเรื่องของพันธุ์ต้านทานใบด่างมันสำปะหลังแล้วภายในงานนะครับเราก็จะมีเรื่องของ BCG เรื่องของการลดคาร์บอน แล้วก็ยังมีเรื่องของนวัตกรรมสินค้าเกษตรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องอบมันสำปะหลังในอนาคตเรื่องของนวัตกรรมพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องที่จะเข้ามาแทนที่นะครับในอนาคตหรือแม้กระทั่งเรื่องของกระทรวงดิจิทัลนะครับมาร่วมออกบูธกับเรานะครับเป็นเรื่องของดาวเทียมเป็นเรื่องของการพยากรณ์อากาศนะครับซึ่งพี่น้องเกษตรกรจะได้มีความรู้ในการที่จะไปพยากรณ์ในการเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับในงานนะครับเราก็จะมีเรื่องของการจับคู่ธุรกิจนะครับเราก็มีการจับคู่ธุรกิจกับคู่ค้าต่างชาตินะครับในงานนี้เราสามารถทำ MOU ได้ไม่ต่ำกว่านับหมื่นล้านบาทนะครับโดยทางผู้จัดงานนะครับได้รับเกียรติจากท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับให้เกียรติมาพวกเรามาเปิดงานในวันที่ 12 มกราคมด้วยครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับกับประชาชนผู้สนใจต่างๆนะครับมาเยี่ยมชมพวกเรานะครับแล้ววันที่ 12 เจอกันนะครับขอบคุณครับ